นอนทั้งวัน ตื่นเช้ามาเข้าไปดูในเพจ Miss Grand ดูไลฟ์สด เขาประกวด Miss Grand สุพรรณเอ่อ สระบุรี เสี่ยไปนอน อิงฟ้าไปนอน จิปโปะไปนอน นี่เพิ่งตื่น ตื่นมาดูโทรศัพท์บอกให้กูนอนอีกแล้ว วางโทรศัพท์นอน ตื่นมาเจอข้อความ ไปนอนพักผ่อนนอน ไปนอนอยู่อย่างนี้ นอนจนตาบวมหมดแล้ว เราต้องคุยกันนะ นี่บอกว่าให้ไปนอน ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เพิ่งเสร็จธุระเนี่ย เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนี่ย